กินแล้วค่ะ ย่ากินข้าวยัง
ย่าก็กินแล้วย่ากินกับ
ย่ากินกับข้าวกับอะไรถามย่า
โอ้โอ้โอ้ อ่ะหนึ่งสองสาม
เอาจุ่ม
อ่ะจึงจึง
ข้างนี้ข้างนี้
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะนวดให้ย่าหน่อยนวดย่าเมื่อยปะ
เมื่อยแขนนวดแขน
โอ้ยนวดให้ย่านะคะโอ้
พี่แม่ย่าไหมพี่แม่ย่าไหม
เอาผิด
โอ้นู่นนี่นี่
นวดย่าหน่อย เออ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 เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยอาร์ตี้อาร์ตี้
นอนแล้ว
นอนแล้ว นอนแล้วอ่ะจับจับจับ
อุ้ยอาร์ตี้ใส่แว่นตาลงเพลง
คนตาบอดร้องเพลงเลยเว้ย
อาร์ตี้อาร์ตี้ใส่แว่นตา เออแว่นตา อาฟอด
ไหมจ๊ะ
เจ็บจ้า
เจ็บไหมจ๊ะ อ๋อ
นวดเหรอจ๊ะนวดให้มัดเหรอจ๊ะ
โอ
โอ้นวดโอ้ยมีแห้งหลายพี่น้อง
้
ฮึบฮึบมันเป็นนวดแล้วล่ะประมาณนี้ ฮึบฮึบ โอ้ยมาเน็กค่ะแก
มัดมัดขับรถมัดเมื่อยอ่านวดนวดให้มัด
โอ้ขับรถ
โอ้ขับรถโอ้ยขับรถโอ้ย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 อืมโอ้ย
ท่านจิเอ๋ แค่เขียวจะเลย กันเขียว
กัดเขียวน้ำเนี่ย ขั้นเขียวมัดเดี๋ยโอ้โอ้ โอ้ย
อืม โอ้
เอามานวดให้ย่านะย่าเมื่อยอืมเหยียบเลย
อย่ามือ
ย่าเมื่อย โอ้ อ่ะขั้นแขวตะมัดอยู่นี่ล่ะอืม
เฮ้ยอยู่มาเบียหนาเบียตา
ขั้นแขวตะมัด ยายแตนไปไหนคะ
หมอ
แม่หนูหมอ
ยายแตน ยายไปไหนคะ
สวัสดีจ้า
เอามาฉีดยา
โอ้หมอฉีดยายายแตนพายายหนูไปหาหมอเหรอคะ อ๋อ
กันให้ กันให้ จ้า
เอาตังค์ให้ เอาตังค์ให้ ให้ให้ใครให้ใคร เอาให้ใคร
พี่กาน้ำ
อาที่จ๋า
แม่
อันนี้ใครเนี่ย ฮึบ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  เอา
จะแบบ
ลำลำ ฮึบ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  จะเรียกพี่หยังวะ